นะครับการเคลื่อนย้ายสุนัขหรือการขนย้ายสุนัขเนี่ยมันมี3ทางครับ ทางบก นะครับก็คือด้วยรถยนต์นะครับทางน้ำก็คือด้วยเรือ แล้วก็ทางอากาศก็คือด้วยเครื่องบิน ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะครับหรือว่า เราจะพาสุนัขไปไหนก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในทางบกนะครับก็คือใช้รถยนต์ในการ เคลื่อนย้ายหรือขนย้ายสุนัขนะครับการเคลื่อนย้ายสุนัขในทางรถยนต์เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำหรือว่าเราจะต้องเตรียมตัวของสุนัขเลยเนี่ยก็อาจจะมีหลากหลายวิธีเราก็อยากจะมา แชร์ในเรื่องของประสบการณ์สิ่งที่เราได้เรียนมานะครับ สิ่งแรกเลยละครับเราก็ต้องดูสุขภาพของน้องหมาเราก่อนนะครับว่าสุขภาพน้องหมาของเราเนี่ยสามารถ เดินทางได้หรือไม่นะครับสุนัขเราอยู่ในวัยไหนเขามีโรคประจำตัวอะไรเราก็จะต้องมาเรียนรู้ว่าสุนัขเราเนี่ยสามารถเดินทางระยะไกลใกล้ได้ประมาณไหนนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือต้องสมุดวัคซีน นะครับที่เราจะต้องเตรียมไว้นะครับอาจจะไม่ต้องพกไปหรือว่าอาจจะถ่ายไว้ในกรณีฉุกเฉินที่สุนัขเนี่ยระหว่างเดินทางมีอาการเจ็บป่วยหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้มีสมุดวัคซีนหรือว่าภาพถ่ายของสมุดวัคซีนเนี่ยให้สัตวแพทย์เพื่อวินิจฉัย อาการหรือว่าโรคต่างๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญระดับต้นๆเลยนะครับต่อมาก็เรื่องของสุนัขเราเนี่ยเคยนั่งรถหรือไม่นะครับถ้าเกิดสุนัขเราเคยนั่งรถแล้วตรงนี้ก็ตัดออกไปนะครับอาจจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรื่องของการเมารถส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องงดอาหารสมมุติเราจะเดินทางเช้า ช่วงในเวลาของอาหารเราก็ไม่ควรให้สุนัขเนี่ยกินอาหารก่อนก็สักประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับในกรณีถ้าสุนัขเราเนี่ยมีอาการเมารถหรือว่าเคยขึ้นรถน้อยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องไปขอ ยาเนี่ยจากสัตวแพทย์ในเรื่องของยาแก้เมารถนะครับก็เราก็มาให้สุนัขทานด้วยตาม เขาเรียกตามโดสอย่างที่สัตวแพทย์เขาจ่ายมานะครับมันก็จะช่วย ให้น้องหมาเนี่ยเดินทางไปกับเราโดยที่จะได้ไม่อ่อนเพลียมากหรือว่า ทำให้สุนัขเนี่ยรู้สึกเมื่อยล้าต่อมาก็เลยเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่จะต้องเตรียมให้กับน้องหมาในการเคลื่อนย้ายเราก็ดูว่าระยะในการเคลื่อนย้ายของสุนัขที่เราจะพาไปเนี่ยประมาณกี่กิโลถ้าระยะใกล้โดยส่วนใหญ่ก็เราก็จะใช้ในการนั่งเบาะหรือว่าคาร์ซีทต่างๆนะครับมี safety ไว้นะครับต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะไกลระยะไกลเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมกล่องเคลื่อนย้ายต่างๆนะครับหรือว่าอุปกรณ์นะครับที่จะต้องเตรียมไปก็เช่นน้ำปลอกคอหรือว่า harness สำหรับ อุณหภูมินะครับในรถเนี่ยเราก็จะต้องมองถึงว่าสุนัขเรานะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์อะไรสามารถทน อุณหภูมิปกติของข้างนอกได้หรือไม่อย่างเช่นถ้าสุนัขพันธุ์ไทยนะครับเป็นพันธุ์ขนสั้นอยู่แล้วนะครับเราเคลื่อนย้ายสุนัขเนี่ยเราก็อาจจะอยู่ในอุณหภูมิปกติได้แต่อาจจะต้องมีหลังคานะครับเพราะถ้าเราเดินทางในเวลากลางวันเนี่ยหรืออุณหภูมิข้างนอกในแสงแดดเนี่ยมันจะทำให้สุนัขร้อนแต่ส่วนสุนัขที่เขา มีขนยาวและเป็นสุนัขพันธุ์ต่างประเทศนะจะเป็นขนยาวหรือหน้าสั้น ในกรณีเคลื่อนย้ายพวกนี้ก็จะต้องอาจจะต้องมี ห้องโดยสารของสุนัขเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับอากาศโดยการใช้เป็นเครื่องปรับอากาศด้วยอุณหภูมิควบคุมอุณหภูมิครับให้เขาเนี่ยสามารถ เขาเรียกอะไรไม่ร้อนจนเกินไปไม่เพลียไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับอุณหภูมิในการเคลื่อนย้ายสุนัข จะแนะนำในเรื่องของรถนะครับที่เป็นรูปลักษณะของเป็นรถบรรทุกนะครับกระบะที่มันมีหลังคานะครับที่มีหลังคาปิดแบบนี้นะครับก็คือ ถ้าเกิดเราจะให้น้องขึ้นรถไปแบบนี้นะครับเราก็ควรที่จะ มีบล็อกนะครับหรือว่ากรงเคลื่อนย้ายนะครับให้สุนัขแต่ละตัวเนี่ยอยู่ภายในบล็อกหรือในกรงนั้นๆผูกรัดตึงไม่ให้บล็อกเคลื่อนไปขึ้นมาหรือกรงเนี่ยขยับเขยื้อนไปเพื่อ safety สุนัขนะครับให้เรียบร้อยเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิ นะครับภายในรถก็สำคัญนะครับอย่างเช่นรถคันนี้นะครับอาจจะเป็นกระบะที่เป็น บรรทุกของหรือว่ามีหลังคาเรียบร้อยเราก็อาจจะมีช่องแอร์จากตัวรถบวกกับพัดลมที่จะต้องเสริมให้น้องเพื่ออุณหภูมิจะได้เหมาะสมหรือถ้าเกิด เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเราก็อาจจะต้องใส่เครื่องปรับอากาศเพิ่มในกรณีถ้าเกิดเราไม่มีแอร์เราก็อาจจะต้องเปิดหน้าต่าง นะครับทั้งสองด้านนะครับเพราะว่าให้เพื่อให้ลมเนี่ยได้สามารถถ่ายเท นะครับให้สุนัขเนี่ยจะได้ไม่อบอ้าวหรือว่าร้อนจนเกินไปมาดูอีกรถที่เป็นรถแบบ ปรับอากาศนะครับอยากจะเป็นรถเก๋งโดยทั่วไปนะครับก็ รถประเภทแบบนี้นะครับก็จะมี เครื่องมีแอร์อยู่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะ มีทั้งแอร์1ตอนและ2ตอนนะครับก็รถประเภทนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กหรือพันธุ์กลางนะครับเราก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของอุณหภูมิ การนั่งนะครับมันอาจจะนั่งด้านหลังถ้าเป็นรถประเภทนี้นะครับอาจจะนั่งด้านหลังอีกได้1ตัวแล้วก็ นั่งบริเวณนี้ได้อีก1ตัวนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าเดินทางระยะใกล้เราสามารถที่จะ safety โดยที่ไม่ต้องใส่บล็อกก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระยะไกลแนะนำให้ใส่บล็อกหรือ car seat ดีที่สุดนะครับเพื่อจะได้มีระบบป้องกันที่ดีให้กับการเดินทางของน้องครับแล้วก็น้องก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าบล็อกมันจะช่วยกระชับให้น้องหมาเนี่ยอยู่กับที่นะครับโดยที่ไม่เวลาเราขับรถไปเนี่ยสุนัขก็จะไม่โคลงเคลงหรืออาจจะนอนได้พักผ่อนไปได้พร้อมกับการเดินทางของเราครับสมมุติจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับระยะเวลาเดินทางเนี่ยมันหลายร้อยกิโลนะครับเราก็อาจจะต้องมีจุดพักให้สุนัขเนี่ยได้รีแลกซ์เรื่องของการขับถ่ายบ้างเรื่องของการ จิบน้ำบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับระยะทางที่เราจะควรพักก็ประมาณสัก100กิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับว่าประมาณ100กิโลเมตรเนี่ยให้สุนัขได้พักได้ relax ออกจากบล็อกหรือว่าเดินดมฉี่บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพื่อให้สุนัขได้ไม่เกิดความเครียดอีกเรื่องนึงในเรื่องของ การที่เราจะต้องดูแลก็คือการควบคุม ความเร็วในการขับรถนะครับเราก็ควรที่จะขับรถ ไม่เร็วจนเกินไปนะครับอย่างเช่น100กว่ากิโลเมตรนะใช้ความเร็วอย่างเงี้ยต่อชั่วโมงเงี้ยนะครับเราก็อาจจะต้อง ควบคุมแล้วก็การขับรถเบรก กระทันหันหรือกระชากเข้าแซงซ้ายแซงขวาอะไรเงี้ยขับรถหวาดเสียวอย่างเงี้ยเวลาเราเดินทางกับสุนัขก็ไม่ควรที่จะปฏิบัติแบบนั้นนะครับ พอถึงที่หมายแล้วนะครับสมมุติว่าเราถึงที่หมายนะครับเราทำกระบวนการทั้งหมดไปแล้วตั้งแต่การเดินทางการปล่อยระหว่างทางพาสุนัขรีแลกซ์ระหว่างทางจนถึงที่หมายพอถึงที่หมายเราก็ตรวจสุขภาพของสุนัขก่อนครับโดยการอุ้มสุนัขหรือว่าพาสุนัขเดินดูว่าเขาเนี่ยมีอาการอะไรบ้างอย่างเช่นถ้าเกิดเขายังมีอาการเพลียๆอยู่เราก็สามารถ เอาน้ำเย็นนะครับหรือว่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดตามรักแร้ตามใต้ท้องตามฝ่าเท้าตามใบหูแล้วก็เอาน้ำเย็นนะครับให้สุนัขดื่มหรือถ้าเกิดรู้สึกสุนัขอ่อนเพลียเราก็อาจจะมีกลูโคสผสมให้น้องดื่มได้นะครับ ก็มันก็จะช่วยกระตุ้นให้สุนัขเนี่ยฟื้นตัวจากการเดินทางได้ดีขึ้นครับ